สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้อยแล้วก็บ้านสวนคุณน้อยนะคะช่วงนี้อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอ่ะวันนี้น้อยมีหูช้างด่างขาวและก็ไม้อีก เอ่อหลายๆชนิดที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะใครสนใจต้นไหนอยากได้ต้นไหนเอฟต้นไหนก็โทรเข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะวันนี้มาตามคำเรียกร้องของหลายๆท่านแต่ว่ามีไม่เยอะนะแต่เราบอกเลยว่าวันนี้น้อยคัดเกรดมาน้อยคัดตั้งแต่ ไม้สวยๆบอกเลยว่าวันนี้คัดไม้สวยมาแนะนำเพื่อนๆเนาะแต่ว่าถ้าไม่สวยก็ราคาตามไม่สวยนะคะแต่ว่าถ้าสวยราคาตามเกรดนะวันนี้น้อยคัดหูช้างด่างขาวที่เป็นแบบว่าลาย top สิบอ่าลาย top สิบเลยลายสวยลายวากิวลายสเตียต้องบอกว่าเป็นลายสเตียเน้นสเตียติดฟูมินด้วยอ่ะวันนี้ขอเปิดด้วยต้นใหญ่เลยละกันต้นนี้ หูช้างด่างขาว สูงประมาณเกือบห้าสิบเซนได้นะคะสูงประมาณเกือบห้าสิบเซนได้ไม้ใหญ่ไม้หน่อความใหญ่ของโคนต้นประมาณเกือบสองกำมือนะคะเกือบสองกำมืออ่ะเดี๋ยวดูรากก่อนให้ดูรากก่อนรากทะลุทะลวงมากเอาไปนี่คือโคตรตั้งแม่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูใบทีละใบนะต้นนี้ เป็นขาวเบอร์ที่หกนะราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทก้านลายดีมากอ่ะเดี๋ยวน้อยให้ดูใบแรกใบแรก ความใหญ่ความสูงของใบนี่คือสามสิบเซน อ่าใบที่หนึ่งคือสามสิบเซนนะคะอ่ะใบที่สองก็สามสิบเซนใบนี้ใบนี้ยังไม่แก่จัดกัดสียังไม่เข้มนะใบที่สามอ่ะเดี๋ยวน้อยให้ดูใบใกล้ๆใบติดฟูมินนะคะบอกเลยว่าปลายใบติดฟูมินสวยมาก เป็นลายสเตียนะคะลายที่หลายๆคนตามหาลายที่หลายๆคนอยากได้แล้วเป็นลายที่สวยมากติดฟูมินใบที่หนึ่งแล้วก็ติดฟูมินใบใหม่ล่าสุด ติดฟูมินใบใหม่สวยมากติดฟูมินด้วยเป็นลายสเตียนะคะเป็นลายสเตียนะ อ่าต้นนี้เป็นไม้ใหญ่ไม้หน่อนะคะเป็นติดสะเก็ดมิ้นลายสเตียลายวากิวอ่าในต้นเดียวกันแล้วก็จะมีลายพานด้วยเป็นลายพานด้วยนะคะในต้นนี้นะเป็นลายสเตียลายวากิวลายพานในต้นเดียวเลยนะแล้วมีสะเก็ดฟูมิ้นใบใหญ่มีสะเก็ดฟูมิ้นใบเล็กก็มีสะเก็ดฟูมิ้นค่ะเกิดใหม่มีสะเก็ดฟูมิ้นก้านลายสวยมากต้นนี้นะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้หูช้างด่างขาวบอกเลยว่าโคตรงามเอาไปตั้งแม่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือว่าใครที่มีแล้วต้องการมีเพิ่มอีกอ่ะต่อไปเป็น หูช้างด่างขาวอีกหนึ่งต้นเป็นขาวเบอร์ห้าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะอันเนี้ยต้นนี้เป็น หูช้างด่างขาวไซส์นี้สูงประมาณเกือบสามสิบเซนอ่าเกือบสามสิบเซนไม้หน่อนะคะเกือบสามสิบเซนลายนี้เป็นลายมิ้นอ่าเป็นมิ้นเป็น half mint mint คือเขาจะไม่ขาวและเขาจะไม่เผือกคือเขาจะมีอมเขียวอมสะเก็ดมิ้นมีสะเก็ดมิ้นติดด้วยนะมีสะเก็ดมิ้นติดด้วยนะคะถ้าเขามีมิ้นแบบนี้เขาจะโตดีแล้วใบเขาจะไม่ช้ำน้ำใบเขาจะสวยมากยิ่งโตขึ้นยิ่งสวย บางคน เลี้ยงหูช้างด่างขาวครีมมิ้น มิ้นบอกเลยว่าเหลืองอลามงามมากงามกว่าถ้าเทียบกับช้างเหลืองถ้าบางคนก็จะคิดว่าเป็นช้างเหลืองแต่บอกเลยว่า งามแบบออกทองอะค่ะไม่ใช่แบบเหลืองแบบแบบหูช้างด่างเหลืองนะจะออกเป็นประกายเหมือนทองเลยเหมือนทองคำเลยเนี่ยลูกค้าน้อยหลายๆคนรับไปถ่ายมาโชว์บอกว่าโอ้โหปลูกหูช้างด่างขาวหรือปลูกทองคำคะแบบสวยมากเหลืองสวยมากจริงๆอ่ะต้นนี้เป็นช้างขาวเบอร์ห้าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่ะต้นนี้ผ่านไปอ่ะต่อไป หูช้างด่างขาวต้นต่อไปเป็นขาวสเตียมิ้นอันนี้คือสายประกวดนะต้นนี้คือสายประกวดนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้เลขสามนะคะอ่าทีแรกจะเขียนเหมือนเหมือนเลขแปดเนาะแต่เป็นเลขสามนะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนี่เป็นลายสเตียอันนี้คือสายประกวด อันนี้ต้นแม่ของสายประกวดเลยคือต้นแม่เขาไม่มีใครขายอะค่ะเพราะว่าคือราคาจะลงแค่ไหนเขาก็ไม่ขายนะต้นนี้ประมาณเกือบยี่สิบเซนค่ะ เกือบยี่สิบเซนบอกเลยว่าเป็นไม้ที่รากเดินดีมากรากแข็งแรงมากรากอ้อมกระถางเลยนะ รากอ้อมกระถางเลยนะคะมีทะลุมาถึงก้นกระถางแล้วนะรากนะบอกต้นนี้รากเดินดีมากสวยมากใบใหม่เกิดมาโอ้โหสเตียทุกใบสเตียมิ้นด้วยนะ เป็นสเตียมิ้นค่ะต้นนี้สวยมากหูช้างด่างขาวของเราอ่ะโอเคใครที่สนใจหูช้างด่างขาวก็วันนี้เราคัดลายคัดต้นสวยๆมาให้เพื่อนๆเอฟก็ไม่ได้เยอะนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีเยอะมากแต่ครั้งนี้คือเราบอกเลยว่าในคัดเกรดคัดคุณภาพคัดลายสวยๆมาแบ่งปันลูกค้าอ่ะต่อไป ต้นนี้เหลืองอันดามัน เหลืองอันดามันที่แบบว่าติดเหลืองประกายสวยมาก คือเหลืองอันดามันนี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้เห็นต้นใหญ่เขานะบอกเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ที่งามมากเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์มาก เขาจะเป็นตระกูลหนึ่งกับอ่าคล้ายๆพวกบอลเนาะบอล อ่าทูนบอลอะไรประมาณนี้ค่ะที่เป็นพวกทูนพวกอ่าชื่อชื่อดูแบบว่าอ่าเป็นมงคลพวกทูนพวกออดิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้เขาจะเป็นเหลืองอันดามันออกสีเหลืองอมเหลืองนะคะอ่าโอเคเหลืองอันดามันต้นนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทที่สำคัญคือมีลูกสองต้นนะคะเหมือนซื้อหนึ่งแถมสองอะค่ะเหมือนซื้อหนึ่งแถมสองนะ ราคานี้บวกราคาลูกด้วยนะให้ลูกไปสองต้นนะคะเอาไปถ้าลูกโตสักประมาณเกือบสามสิบเซนเท่าต้นแม่เราก็สามารถแยกหรือว่าใครจะทำเป็นทรงกอทรงพุ่มได้ก็ก็คือดีมากบอกเลยว่าเป็นทรงกอทรงพุ่มได้จะสวยมาก ต้นไม้ต้นนี้จะชอบน้ำถ้าเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงที่แบบชุ่มชื้นแฉะๆหน่อยนะบอกเลยว่างามจริงๆใส่กระถางงามๆไว้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆสวยมาก ลงดินก็โตดียิ่งลงดินยิ่งก็โตดีเหมือนกันค่ะเป็นไม้อันนึงที่แบบว่าบอกเลยว่ามีเสน่ห์และสวยเห็นที่ไหนก็คืองาม อ่ากินได้ด้วยนะคะที่สำคัญกินได้กินกับน้ำพริกกินกับส้มตำเนี่ยคืออร่อยมากอ่ะต่อไป ต่อไปอันเนี้ย เขาเรียกว่าหยาดพิรุณค่ะต้นหยาดพิรุณหยาดพิรุณหนึ่งแถมสองอีกแล้วครับท่านมีต้นแม่หนึ่งต้นแถมต้นลูกสองต้นคือสวยดูอ่าอยู่ในตระกูลออดิบนะอยู่ในตระกูลออดิบนะต้นนี้ชื่อว่าหยาดพิรุณชื่อไพเราะเพาะพิงมากราคาก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันสูงประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เซนนะต้นนี้นะมีลูกสองต้นนะคะเลี้ยงไปอีกประมาณเดือนหนึ่งลูกก็สามารถแซะออกจากต้นแม่ได้นะไปใส่กระถางสวยๆใครไม่ ใครไม่แซะก็คือทำเป็นทรงกอทรงพุ่มใส่กระถางใหญ่ๆนะหรือว่าใส่เข่งใหญ่ๆนะคะหรือว่าลงดินก็ได้เลยเลี้ยงเหมือนกันกับพวกออดิบเลยนะคะ เลี้ยงเลี้ยงเหมือนกันกับพวกเหลืองอนามันพวกนี้นะคะแต่ชื่อของเขาคือเขาชื่อว่าหยาดพิรุณค่ะตัวนี้คือหยาดพิรุณนะราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะใคร เอฟ ก่อน เอฟ ก่อนเลยค่ะใคร เอฟ ทัน เอฟ ก่อนเลยนะอ่ะ ต่อไปน้อยก็จะมี โอกินาวาเนาะโอกินาวาของเราอันนี้เป็นโอกิสองนะเป็นโอกิสองราคาสามร้อยบาท อ่าสำหรับใครที่มีโอกิแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่มีโอกินะคะสนใจโอกินาวาของเรานะต้นนี้สูงสามสิบเซนนะโอกินาวาต้นนี้สูงสามสิบเซนเป็นไม้หน่อที่บอกเลยว่ารากกะทะลุทะลวงมากๆรากเยอะมาก มีลูกค้าน้อยหลายๆท่านรับโอกิไปตั้งแต่รอดแรกๆโอ้โหเลี้ยงกันงามมากไม่ใช่งามธรรมดาโคตรงามเป็นทรงกอทรงพุ่มที่ ใหญ่มากอ่าต้นแม่เขาก็จะประมาณนี้แต่ว่าอันนี้จะจะเลี้ยง จะเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงแดดลำไรนะแต่แข็งแรงไม้แข็งแรงไม้สวยมากไม้ไม่เก้งก้างนะคะจะเป็นไม้ที่แบบว่าอ่าอ่อนช้อยเนาะเขาจะมีความอ่อนช้อยของเขาใบเขาก็จะมีความอ่อนช้อยในตัวนะคะ อ่าต่อไปค่ะ โอกินาวาเบอร์ที่เจ็ดราคาสามร้อยบาทโอ้โหต้นนี้เป็นโอกิหนึ่งแถมลูกสองต้นนะมีลูกติดสองนะคะต้นนี้นะมีลูกติดสองนะโอกิต้นนี้นะ อ่าโอกิเจ็ดนะคะแม่หนึ่งลูกสองนะศูนย์หกห้า ห้าห้าสาม สองสี่สองสี่เบอร์นี้ขึ้นไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ